ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้เราจะทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับนักเตะแพ็คใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีข่าวสารยังไงกันบ้างเรามาการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้เราวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับก็มีแพ็คใหม่เพิ่มเข้ามา หนึ่ง แพ็คเลยด้วยกันนะครับเป็นแพ็คของ Epic Spain League Midfielder นะครับก็มีทั้งตำนาน สาม ตัวทุกคนแล้วก็นักเตะไฮไลท์เพิ่มเติมอีก แปด คนเลยด้วยกันนะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับเราทำการพูดถึงนักเตะตำนานไปแล้วนะครับก็คลิปนี้ทุกคนมาทำการพูดถึงนักเตะไฮไลท์กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็มีมาทั้งหมด แปด คนครับทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ ก็ทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับ ต่อมาคนที่สองก็ตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวานะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับคนนี้ และต่อมาคนที่สามก็ทุกคน มาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวาเช่นกันนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ คนต่อมาคนที่สี่ตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เช่นกันนะครับ และต่อมาเป็นเจ้าหนูคามาวิงก้านะครับมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ ต่อมาเป็นโรดิโกเดเปาครับทุกคนบอดี้การ์ดของลิโอเนลเมสซี่นะครับมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ คนต่อมาเป็นดานี่ปาเรโคทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับปิดท้ายด้วยเจ้าหนูเปรดี้ทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ เช่นกันนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับเจ้าหนูเปรดี้ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าหรือว่าวันจันทร์ เก้าโมงเช้านะครับก็มีทั้งตำนานและก็นักเตะไฮไลท์นะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นเลยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรีไอเทมอัพเลเวลไอเทมอัพ skill หรือว่าการแจกทองฟรี ห้าสิบ ทองนะครับก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.